ผมบรรจงบุษราคำวงศ์ เป็นเจ้าของค่ายมวยแฟร์เท็กซ์กับกิจการแฟร์เท็กซ์ทุกอย่างนะครับ ผมก็เป็นอาวุโสอยู่ในวงการมวยผมอายุปีนี้58แล้วครับ ผมพูดผิดนะไม่ใช่58ผมปีนี้78ครับปีนี้ผม78แล้ว ผมอยู่วงการมวยก็เกือบ 50-60 ปีแล้วนะแล้วก็ ผมก็เป็นคนที่บุกเบิกนะทำมวยใหญ่ เอามวยใหญ่ไปชกเมืองนอกนะอย่างคุณจะเห็นว่า ผมเอายอดแสงกาย ไปต่อยที่ สิงคโปร์ The Contender Asia นะแล้วก็ได้ ตั้งแต่ 2008 ก็ 15-16 ปีมาแล้วก็ได้เงินมา 150,000 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับ ก็จะให้เห็นว่าผมก็เป็น คนที่บุกเบิกเอามวยต่อยเมืองนอก มวยไทยถึงขนาดนี้ผมว่าจะเป็นช่วงที่ รุ่งที่สุดนะ รุ่งที่สุดนะแล้วก็คิดว่า จะรุ่งต่อไปอีกนานนะครับเพราะมันมีวัน คุณ ชาตรีสิทธิโยคพงศ์ มา จัด ONE Championship ONE ลุมพินี ทำให้ทั่วโลกทุกคนคึกคักนะ บินมาอยู่เมืองไทยมาซ้อมหรืออยู่ที่ประเทศเขาซ้อมแล้วก็มาชกที่เมืองไทยเพราะค่าตัวที่ทางคุณ ชาตรีให้เป็นราคาที่สูงมาก สูงกว่าธรรมดาที่คนให้เป็นเท่า2เท่า3เท่า4เท่า เรายังมีโบนัสอีก โบนัส ONE ลุมพินี 350,000 บาท แต่โบนัสของ ONE Championship มันตั้งล้านกว่าบาท 1,500,000 บาทเลยทำให้คนทั่วโลกมา ทุกคนก็มาเมืองไทยคนเก่งๆทั่วโลกทุกคนก็มาต่อยที่เมืองไทยนะผมขอเตือนนัก คนไทยนักมวยคนไทยทุกๆคน ต้องระวังหน่อยรู้สึกไหมสังเกตไหม เดี๋ยวนี้เข็มขัด ค่อยๆหลุดออกมาทีละเส้นทีละเส้นไปอยู่ต่างชาติแล้ว พวกเรายังถือว่าเราเป็นคนไทยเราเก่งที่สุดมวยไทย ไปดูถูกเขา นะเห็นเขา โอ้ยเมื่อไหร่ ถึงจะชนะพวกเรานะ ตามที่ผมเข้าใจนะ พักหลังในมวยที่แพ้ๆนะ ก็ส่วนมาก ไม่ค่อยตั้งใจนะ เดี๋ยวนี้มันมีชื่อแล้ว ก็ไปสัมมนาครับ หาเงินพิเศษล้าน 2 ล้าน เวลาจะชก เหลือเวลาก็แค่เดือนหนึ่งก็นึกว่า โอ้ย เดือนหนึ่งก็ถมแถแล้ว ซ้อมเดือนหนึ่งผมก็ชนะแน่นอนแล้วนะ แต่ฝรั่งเขารู้ว่าผมชกกับคนไทยนะ คนไทยเขาบอกคนไทยซ้อมเท่าไหร่ ผมจะซ้อมสามเท่านะ เขาตั้งใจ เขาแต่ต้องเสียเงินเสียทองนั่งเครื่องบินมาอยู่เมืองไทย ทำวีซ่านะ เดือนหนึ่งต้องใช้หลายหมื่นบาท เพื่อจะอยู่เมืองไทย มันหัดมวยแล้วก็ชกมวยอ่ะ ถ้าเขาไม่ตั้งใจนะ เขาอยู่ไม่รอด ผมถึงขอเตือนนะ ผมดูที่สังเกตพักหลังนี้นะ ทางเข็มขัด มวยหญิงก็แล้ว แล้วก็มวยผู้ชายเราก็เหมือนกัน หลุดทีละเส้นทีละเส้น ถ้ายังไม่ตื่น นักมวยยังไม่ตื่น ค่ายมวยแต่ละค่ายยังไม่ตื่นนะ อีกไม่กี่ปี ทุกเส้นจะอยู่ที่คนต่างชาติแล้วนะ ผมไม่อยากให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้น เราจะช้ำใจมาก มวยไทย เข็มขัดทุกเส้นอยู่ต่างชาติ คนไทยไม่มีเลย ผมขอเตือนไว้นะครับ ถ้าเผื่อไม่เชื่อก็คอยดูไปนะ ถ้าไม่แก้ไขก็คอยดูไป มีวันหนึ่งเรื่องนี้มันจะเกิดขึ้น ขอขอบคุณมากนะครับ
มวยพักยก 118 เรทราคาดีที่สุดในตอนนี้ ออกตัวได้ทุกยก มีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย 5% ทุกสิ้นเดือน ระบบออโต้ เล่นง่าย แอดไลน์ @PK118